ที่มีงานวิจัยลึกทั้งในระดับ ดี เอ็น เอ ระดับเซลล์แล้วก็ในอาสาสมัครมันครบมันไม่ใช่แค่กินแล้วชุ่มคอแล้วเราก็เอาออกขายไม่ใช่แบบทีนี้งานวิจัยที่มันครบขนาดนี้มันทำให้มันได้รับรางวัลระดับโลกอย่างแรกเลยคือมันได้รับสิทธิบัตรในอเมริกาด้วยว่าสารสกัดลูกแพรอ่อนตุ๋นช่วยลดอะไรได้บ้างในร่างกายนะครับอย่างที่สองคือได้รางวัลระดับโลกแล้วไม่ได้แค่รางวัลเดียวนะได้สามรางวัลเหรียญทองนะครับจากงาน International Exhibition of Invention ที่เจนีวานะจากสวิตเซอร์แลนด์อีกเหรียญหนึ่งเป็นรางวัลเหรียญทอง International Invention ครับเป็นการแข่งขันเรื่องของการค้นคว้าแล้วก็การพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆที่ประเทศแคนาดางานเดียวกันนี้นอกจากได้เหรียญทองแล้วคณะกรรมการยังมอบรางวัลพิเศษนะรางวัลนวัตกรรมที่ดีที่สุดให้อีกหนึ่งรางวัลครับเพราะฉะนั้นสามรางวัลนะครับยืนยันมาเรียบร้อยตั้งแต่ยังไม่ได้ออกผลิตภัณฑ์เลยงานวิจัยอย่างแรกเลยนะครับคืองานวิจัยระดับ ดี เอ็น เอ เราจะทำงานวิจัยระดับล้ำๆในปัจจุบัน เวลาเราตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยเขาจะบอกมาว่าเรามีความเสี่ยงที่เราจะเป็นโรคอะไรบ้าง ใช่ไหมครับหรือเขาจะดูเรื่องของยีนเราว่าเรามียีนชื่อนี้เรามียีนชื่อนั้นที่มันเพี้ยนไปจากคนปกติทั่วไปเพราะนั้นเรามีความเสี่ยงจะเป็นโรคนี้นะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเป็นโรคนี้เราก็ต้องปรับพฤติกรรมเราอันนี้คือหลักเกณฑ์ของการตรวจ ดี เอ็น เอ ทั่วไปเนาะทีนี้วิธีการทำงานตรงทำการวิจัยตรงนี้ก็คือเขาจะเช็คสัญญาณยีนครับ คือมันจะมียีนบางตัวที่บอกว่าถ้าคุณมีความเพี้ยนมีสัญญาณยีนตรงนี้เยอะเนี่ยคุณจะเป็นภูมิแพ้ง่ายคุณจะมีการอักเสบในร่างกายได้ง่ายนะครับการอักเสบที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเขาก็เอาอาสาสมัครกลุ่มเนี้ยที่สกรีนมาแล้วเนี่ยพบว่ามียีนภูมิแพ้ทำงานเยอะมียีนอักเสบทำงานเยอะ เขาก็ให้ไปทดลองกินสารสกัดลูกแพรอ่อนตุ๋นเนี่ย เป็นเวลาต่อเนื่องแปดสัปดาห์แล้วกลับมาตรวจเลือดใหม่เช็คสัญญาณของ ดี เอ็น เอ ของยีนเราเนี่ยอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่ายีนภูมิแพ้ยีนการอักเสบสัญญาณยีนมันลดลงไปได้หมายความว่ามันไปทำงานในระดับ ดี เอ็น เอ ของเราเลยว่ามันว้าวมากเพราะมันไปทำงานในระดับที่ลึกที่สุดแล้วของร่างกายถามว่าในเชิงของงานวิจัยแค่นี้จบพอไหมพอแล้วเนาะแต่ว่าเราก็ยังทำงานวิจัยครอบคลุมเพิ่มขึ้นอีกเพราะเราบอกเราดมยาดมเราก็ยังเอา พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าแล้วก็ยังเอาไวรัสเข้าไปคำถามคือในเมื่อมันเข้าไปแล้วทำยังไงไม่ให้มันทำลายปอดเราก็ต้องมีภูมิคุ้มกันในปอดที่แข็งแรงครับคือในปอดของเรามันจะมีเซลล์หลายชนิดแหละแต่ชนิดหนึ่งที่มัน active มากคือเซลล์กลุ่มของเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า macrophage เซลล์ตัวนี้เป็นเซลล์ที่ใช้ จับสิ่งแปลกปลอมเมื่อมันเข้ามาในปอดของเราครับอ่าทีนี้ทำไมบางคน สูดหายใจใกล้คนที่เป็นโควิดแล้วถึงติดโควิดในขณะที่บางคนไม่ติดโควิดว่าคนที่ไม่ติดโควิดภูมิคุ้มกันในปอดเขาแข็งแรงไงเพราะมีเจ้าเซลล์ภูมิคุ้มกันตัวนี้แหละอาจจะมีเยอะกว่าหรืออาจจะ active กว่านะซึ่งเราไม่มีทางรู้เลยเนาะว่าเอ่อของเราแต่ละช่วงเวลามันเป็นยังไงมันแล้วแต่การใช้ชีวิตเราด้วย นะเปรียบเทียบก็คือว่าเลี้ยงเซลล์ปกติเอาอนุภาคใส่ลงไปเซลล์ปกติมันก็สามารถจับสิ่งแปลกปลอมอยู่แล้วในสภาพแวดล้อมปกติจับสิ่งแปลกปลอมได้สองอนุภาค นะหนึ่งเซลล์จับได้สองตัว อันนี้เขาก็ถ่ายรูปออกมา
ครับ
แล้วลองดูซิว่าสารสกัดลูกแพรอ่อนไปกระตุ้นให้เซลล์ภูมิคุ้มกันตัวนี้จับสิ่งแปลกปลอมได้เยอะขึ้นไหมผลปรากฏว่าจากเดิมที่ไม่มีสารสกัดจับได้สองอนุภาค คราวนี้พอใส่สารสกัดลูกแพรอ่อนไปจับได้หกอนุภาคว่า
เลย
เจ้าเซลล์ภูมิคุ้มกันมัน active มันก้าวร้าวมากขึ้นที่จะจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาหามัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งแปลกปลอมที่ว่าเป็นอะไรบ้างหนึ่ง พี เอ็ม สองจุดห้าก็ใช่ ไวรัสก็ใช่ แบคทีเรียก็ใช่ เชื้อราก็ใช่ ถามถามต่อ แล้วถ้าบังเอิญไอ้อนุภาคพวกนี้มันหลุดลอดเจ้าเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราไปได้ แล้วมันไป ทะลุเจอผนังของถุงลม เจอผนังเนื้อเยื่อปอดเรา แล้วมันทำลายเนื้อเยื่อปอดเราให้เสียหายคำถามคือสารสกัดของเรามันช่วยให้เนื้อเยื่อปอดของเรามันซ่อมแซมฟื้นฟูตัวเองได้หรือไม่
ครับ ครับคำตอบคือ
ซึ่งอันนี้ว้าวมาก
อืม
เป็นการทดลองในเซลล์ปอดเลยนะฮะก็คือเลี้ยงเซลล์ปอดบนจานเพาะเลี้ยงเซลล์แล้วขูดให้มันเป็นแผล
ครับ
เอ่อแล้วปล่อยทิ้งไว้เซลล์ปอดมันซ่อมตัวเองได้อยู่แล้วครับ แต่มันช้า
อ่า
บางทีช้าช้าไม่ทันการเราก็เลยป่วยนะเอ่อตรงที่ไม่มีสารสกัดมันก็มีเซลล์ซ่อมขึ้นมาใหม่ได้นิดหน่อย แต่เวลาใส่สารสกัดแพรอ่อนตุ๋นไปในเวลาเท่ากัน มันเรียกว่าแทบจะสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาเกือบ complete เลย
โอ
นะครับก็เลย
้ ครับ
โอเค ระดับ ดี เอ็น เอ ไปแล้วระดับเซลล์นี่ทั้งกลุ่มเซลล์ภูมิคุ้มกันทั้งเซลล์ปอดซ่อมตัวเองได้ แล้วในในเลือดเราล่ะเป็นยังไง เพราะว่าเวลาเราหายใจเข้าไปสิ่งที่เราหายใจยังมีอีกหนึ่งอย่างที่น่ากลัวมากก็คือโลหะหนักเป็นพิษครับที่มันทำให้เราเป็นมะเร็งเพราะเวลาเราหายใจเข้าไปปุ๊บมันเข้าไปในปอดแล้วมันไปในเลือดเรา ทีนี้ทีมวิจัยก็เลยเจาะเลือดเลย แล้วก็เช็คระดับสารประหลอดแล้วก็สารหนู
ครับ
หลังจากที่กินสารสกัดตัวนี้ไป แปด สัปดาห์สารประหลอดลด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สารหนูลด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แปลว่าเราจะหามะเร็งไปอีกนะครับ เพราะว่าสารสารสารที่อันตรายพวกนี้ไม่สามารถทำลายร่างกายแล้วถ้ามันปริมาณมันลดลงไป สุดท้ายครับ ให้ให้กินแล้วลองดูว่าการหายใจเป็นยังไง โดยใช้เครื่องวัดการหายใจของอาสาสมัครเลย แปด สัปดาห์เขาเจอว่า หลอดลมเราไม่ถูกบล็อกหลอดลมเรามีการขยายตัวได้ดีแปลว่าทางการหายใจของเราโล่งขึ้นปอดเราเต็มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือที่สุดแล้วของงานวิจัยแล้วนะดี
ที่สุดจริง
เอ็น เอทำเซลล์ทำอาสาสมัครทำเจาะเลือดก็แล้ว หายใจก็ทำนะจะบอกว่า ไปหาในตลาดเถอะ
ๆไม่มีแน่นอน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วนะครับ
อืม